สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน พบกับผมก๊อฟจินะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลากันที่ อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านครับ เป็นหมายกึ่งธรรมชาติครับ เป็นปลาที่ปล่อยตามยถากรรมนะ อ่างนี้อยู่ตรงหมู่บ้านกกไม้แดงครับอำเภอวังทองครับ จังหวัดพิษณุโลกครับผม
Okay.
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับ น้าโต้งครับ เดี๋ยวผม ให้ดูสภาพหมายนะ นี่ครับสภาพหมาย อันนี้ น้าโต้งครับกำลังปั้นเหยื่อครับ สภาพหมายอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านนะ เป็นอ่างเล็กๆครับ เป็นปลาที่ปล่อย ค้างมานานจัดนะครับ ดูครับ
มันไปกินเบ็ดเปล่าไม่รู้นะ
นี่ครับ เราก็นั่งกันอยู่ตรงนี้ครับ
Okay.
เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ตอนนี้ จะบ่ายโมงแล้วครับ ผมจะเริ่มตกในระยะ 3.6 นะครับ สายเมน 10 ปอนด์
Okay.
ชิงหน้า 8 ปอนด์ครับ 2 ขอตก balance แตะ ขอตรงชินุเบอร์ 0.5 ครับผม
Okay.
นะครับ ไปชมกันครับว่าจะมีตัวให้นานาได้ชมกันไหม ไป
ต่อสายที่ แต่ยังไม่เห็นผลงานเลยเป็นยังไงเนี่ยเห็นหน้าต่อ
หน้าตาปลาอ่างนี้เป็นไง สวยงาม โดนครับ มาแล้วหนึ่ง ปลาหมอ
สวยสวยสวย
โอ้ไซส์ดีครับ โอ้โห
มันหายไปเลยเหรอ
ตัวนึงเลย ปลาหมอครับท่านผู้ชมโอ้ไซส์สวยแล้ว กินขนมปังครับ
อ๋อใช่
กินชิ่งบนเปลือยขนมปังไว้ ได้แล้วครับ
โอ้โห
ปลาหมาน แต้มแรก โอ้โห อย่าดิ้นหลุดนะ
เอาแล้วคันเนี้ยเอาแล้วคันเนี้ย
เห็นตาแล้วเห็นหน้าตาแล้ว เป็นอย่างนี้นี่เอง หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ไปรู้เรื่องเอ้ยกระชังลงน้ำแล้วครับ
ไปเรา เดี๋ยวไปดูเราดีกว่า
มีการเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอกนี้ต้องสับไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่ไงโอ้
ไม่ทัน
ลืมไป ลืมว่าตกไม่ตายตก balance ไม่ใช่ไม่ตาย เอาละครับปลาเข้าแล้วก็มันเลยครับเนี่ย การชัดขนาดนี้
อะไรครับ
เฮ้ยโดนแล้วครับโอ้ไม่ต้องโดนครับ
โอ้ปลาดุกครับ
โอ้มีไซส์เดี๋ยวนะ มีปลาดุก
เอาแล้วครับ
เฮ้ย ปลาดุกครับ น้าตรงโดนปลาดุกแล้วครับ ใส่ย่าง
ย่างครับ
<laughs> ว้ามาว่ะ มาแล้วว่ะ
เฮ้ย
โชว์กล้องไหน เดี๋ยวเราขึ้นนะ เราขึ้นตาม เราไปสองแต้มครับ โดนครับ ปลาหมออีกแล้ว
Double kill.
ตัวที่สองมาแล้วครับ ปลาหมออีกแล้วครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์กำลังเผาแก้มเหล้าเลยครับ คอจะมีแต่ปลาหมอหรือไง
ครับเอาเด้งคอแล้ว
ดูตายอะ กินขนาดนั้น บางทีกลัวนะปลาหมอกับปลาดุกชอบกินลงคอ
สองนะครับ เอาใส่ไปทางครับ ครับ
นี่ครับ ปลาดุกนะต้อง นี่
ไม่ไหวลึกจัด
ปลาดุกนะโต้งครับโอ้โห กระชังครับ
ลึกจัดเลยอ่ะโอ้โห ว่าแล้วมุดไปสับแน่นตึก
เฮ้ยลงไปเอาเลยครับ ลงไปเอาเลยครับ มีอาการเลยครับโดนแล้วครับ
ไม่ดอก ขนมปังเหรอหรืออ๋อไม่ใช่
ตัวหมอครับตัวที่3โอ้ไซส์เล็กก็เก็บไว้ก่อน
เรา
เอาไว้คัดไซส์ทีหลัง
ของเราเบ้งครับ เข้า
โอ้โห ปลาหมอเข้าครับ ปลาหมอเข้า
เก็บหมดครับ
เก็บไว้ก่อนครับ นี่ครับ
หายแล้ว
โดนครับ หมอน้อย ใจคอจะโดนแต่ปลาหมอเลยครับปลาหมอครับตัวที่4ปลาหมอน้อย เต็มปาก ใช่หรอไม่กี่วะ กี่เอาเดี๋ยวคนละ
อุ้ยหายก็เอาไหม
นี่แหละโดนครับ ตัวแค่เนี้ย โอ้โหค่อยถอนค่อยถอน เลย limit เข้าไปครับโอ้ยตัวเปียกเดียว หมออีกแล้ว
อุ้ยถอน
โดนเว้ยใหญ่เว้ย
ใหญ่เว้ย
เฮ้ยตะเพียน โอ้
เดี๋ยวตัดทางนี้เอาข้ามเออ ข้ามนี้เดี๋ยว ปล่อยกัน
เจอแล้วเฮ้ย
เดี๋ยว เว้ย ไปเฮ้ยไหนล่ะ มันข้ามยังไง เดี๋ยวเอาคันนี้หลบไป เอาคันไป
โอ้โหเจอแล้วตะเพียน
ว่าไม่มีตะเพียนยังไงถอนน่ะตะเพียนทั้งนั้นเลยดีกว่า
มาแล้วเห็นหน้าตาตะเพียนแล้ว โดนแล้วครับตะเพียนมาแล้วครับ ก็จะเจอ
แสดงมันเริ่มเข้าแล้วนะ
ฝูงเลย ใช้สวยเลย
ว่าแล้ว
นะครับ
มันต้องถอนโพ้แล้วเอาปัก
โอ น้าตรง ได้ตะเพียนครับ
มันต้องถอดโพแล้วสับไปครับ
ใส่ดีเลยครับ
โอ้ย
ใหญ่ไม่ใช่แล้วมั้ง โดนครับโอ้ นานมาตัวกระเปียก โอ้ยนานมาตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ เอาหมอน้อยครับ ห่างหายไปนาน
นานมาก็จะตัวแค่นี้เนาะ
กูกระโดดแต่หมอนี่แหละ
เอา มาตะเพียนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้ว
พี่ตัก ว่าแล้วเราต้องเจอตะเพียนแน่
ตะเพียนมาอีกแล้วครับเอาครับ ตะเพียนเข้าเว้ย โอเคใส่เดิมใส่เดิม
เจ็บเลย
สวยสวย ไม่เข้าแล้วนะมึง
เดียวเนาะว่าแล้วมันไม่จริง
ตะเพียนตัวที่สองของน้าตรงแล้วครับ
Okay.
ใส่เดิมครับ มาแล้วครับตะเพียน
เดี๋ยว
นั่นแหละ
ไม่ทำแล้วเนี่ย
ใจคอจะไม่เป็นปลาอื่นเลยใช่ไหม เป็นปลา
เราได้อื่นไม่ได้
หวานก็ปลาหมอไม่มีปลาอื่น ออกครับ ผ่านไม่ต้อง XSA โอ้โดน
อะไรวะ โอ้
หมอ
โอ้
ใช้นี่ไง
มันกินเบาแล้วมั้งไปไม่ทับพักทีอ่ะใช่
แต่มันก็ไม่ได้กลืนนะ เข้าปากพอดีเลย โอ้ไซส์ดีครับตอนนี้ เอ๊ะ ถือว่าโดนปลาหมอทั้งวันแล้วตอนนี้
ตกมาหมอเว้ย
ตกปลาหมอ เอาตกปลาหมอ
ขอสักหน่อยดิ สัตว์จับกันรอแล้วเฮ้ย โอ้โห
สะใจไหม
เอาจนเหี่ยวเลยแล้วนะ อะไรกันปันเลย
เอาละครับนะหมดเวลาแล้วครับวันนี้คลิปนี้ มาดูผลงานครับวันนี้ ครึ่งวัน ปลาเลย โอ้พอได้อยู่ครับ <laughs> นี่ครับ ปลาดุกครับปลาหมอครับปลาตะเพียน2ตัว
Okay.
นี่ครับ ก็ พอได้มันมือครับผม ส่วนมากจะสับว่าวกันมากกว่าครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม